เอา เออ ยักษ์เหรอ นี่แน่ มันเอากวางเราไป
We're gonna fight that?
เราจะสู้กับมันเหรอ
Choice.
ไม่มีทางเลือกแล้ว ทำยังไง กด F อ๋อให้เด็กน้อยยิง โอเค ทำยังไงกด F เหรอ กด E มีลูกธนูสองลูก กด F
Okay, tell me when to shoot.
โอ้ย ยืย ยิงมันดิ กด F ยังไง วะ
I'm not ready.
เออยิงมัน โอ้เดี๋ยวเอาขวาน เอ้ย เอาจะติดอะไรไปนู่นไปนู่น อะไร ทุบกูเหรอเออจ้า ยิงมัน ยิง เออ นี่แน่ นี่ ปีนยังไง ยึบ ยิงมัน อาจ้าอุ้ยหลบทัน เอาไปกิน อย่าเพิ่งอุ้ยแตก เดี๋ยวขวาน นี่โดนหัวเป็นไง ยิงมันดิลูก ยิงมันเออ
Need more time.
อ๋อเรามีทีละลูกทีละลูกให้ลูกมันยิง นี่เอามีดขวานกระเด็น ยูฮู โอ้ย เอฟยิงยิงมันฟันเออยิงมันดิลูกเร็ว
Get control of yourself, boy.
เออฟันขา โอ้ยยิง โอ้ย ใกล้แล้วหนึ่งนิดนึงยิงมันเออทำไงวะ ยังไงวะ อ๋อที่หัว ยิง โอ้ยมีโล่ด้วยโอ้ย ทำไงวะ อ๋อกดเมาส์กลาง อือ กระแทกไป นี่แน่ดึงเข่ามัน โอ้โคตรโหดอ่ะบอกเลย
That's what you get!
Boy.
ใจเย็น
Think I'm afraid of you!
ใจเย็นลูก
You're nothing to me!
Boy, look at me. Look at me, boy. Boy, look at me.
We did it.